ครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผม กับครอบครัวก็ได้มาที่ สระว่ายน้ำ อะไรสวนน้ำบาเล่นะศรีขอรภูมิ ก็พาครอบครัวพาลูกมา เป็นกิจกรรมครอบครัวเป็นงานอดิเรกในช่วงปิดเทอม วันนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเพราะว่า เพราะว่า เป็นงานที่คุณครูว่ายน้ำให้ น้องปูตินมา มามาแยกเรียนต่างหากเพราะว่าปูตินยัง มีพัฒนาการที่ แตกต่างจากเพื่อนในบางท่าเพราะ เราเราพาครอบครัวไปเที่ยวเนาะก็เลยได้ขาดไปหนึ่งหนึ่งวีคอ่ะ สองสองครั้ง ครับที่ บาเล่วิลล่า นี่ก็จะเป็น บาเล่มินิมาร์ท มีอะไรก็ตรงนี้แหละเด็กๆชอบ ชุดว่ายน้ำหมวกแว่นตา ดู สวยงาม ห่วงยาง โอเค เราไปที่สระว่ายน้ำกัน นี่ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ที่ชอบที่สุด เอสเปรสโซ่ชาเขียวก็จะอยู่ที่นี่ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะ มีน้ำนี่แหละเนาะไว้ แก้กระหาย ชอบด้วย นี่เป็นเคาน์เตอร์ลงทะเบียน แต่ละคนมาต้องลงทะเบียนเพื่อที่จะ รู้ว่าตัวเองได้จอง จองสิทธิ์ไปแล้วนะครับก็มีปลอกแขน อันนี้เป็นทางเข้าสระว่ายน้ำ ต้องถอดรองเท้าวันนี้ช่วงนี้มีสองคู่ มีรองเท้าสองคู่เพราะว่าเป็นการเรียนต้มสองคน มาน้องปูตินแล้วก็พี่ไฟ เนาะตอนนี้กำลังรอคุณครูอยู่ เดี๋ยวคุณครูมาแล้วได้ก็ได้ดูกันครับ ครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆของสระว่ายน้ำบาเล่นะครับ ก็สวยงาม คุณแม่ปุ๋ยนั่งรอ ขอบสระเลย ลุ้นๆ รอคุณครู ครับคุณครูแดนก็มาถึงละ กำลังสร้างความมั่นใจความกล้า ให้กับน้องปูตินในวันนี้ ตอนนี้ก็ให้เกาะ ขอบสระแล้วก็ ดำน้ำมุดน้ำ เพื่อที่จะ ทำระบบกลั้นหายใจให้ได้นานที่สุด เก่งมากลูก ส่งกำลังใจหน่อยแม่ส่งกำลังใจหน่อย เก่งมากเลย เก่งมากเลยน้องปูติน ดีขึ้นแล้วลูกดีขึ้นละดีขึ้นละ เออดีขึ้นแล้ว เกาะโฟมตีเท้าได้ เกาะโฟมตีเท้าได้ เออคุณครูให้กำลังใจดีมากคุณครูแดนให้กำลังใจดีมาก อ๋อพี่ไปพี่ไป พี่ไป พี่ไปเก่งอ่ะน้องปูติน ไอ กระโดดหาคุณครู กระโดดหาคุณครูอ่าลอยตัว ลอยตัวขาตีน้ำตึกตึกตึกเออตึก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 มุดน้ำด้วย เก่งแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว เอาไปกลางสระเลย อีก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  อีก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  มาถึงทางนี้แล้วมาถึงฝั่งนี้ละ รอบมาฝั่งทางนี้ละ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันนี้น้องคุณครูเก่งมากเลย
เก่งไหมคุณครู
โอ้เตะเท้าสวยเป่าลมเป่าดอลฟินได้เก่งขึ้น
เตะเท้า
แล้วก็คว่ำหน้าดำน้ำได้แล้วโอ้ชั่วโมงที่สองเองเนาะลูกเนาะ
ชั่วโมงอ๋อชั่วโมงที่สองเอง
นะคะ ชั่วโมงที่สองเองลูกนะโอเค
เป็นยังไงคุณครู
นะวันนี้ <laughs> โอเคดีขึ้นครับดีมากเลย จากที่เขาแบบกลัวน้ำเมื่อวานเนาะเห็นชัดเจนไม่กล้าเอาน้ำลง วันนี้น้องปูตินดำน้ำได้เป็นสิบวิเลย สุดยอดไหมลูก สนุกไหม
เป๊ะเออ
สนุกไหม อืมเตะขาได้สวยด้วยเนาะนี่แค่อนุบาลสามเองใช่ไหมโอเคลูกนะเออเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์หน้าอีกนะคะ
เออ
เดี๋ยวตอนบ่ายกับพี่ โอเค เดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อน ค่ะครับผมครับ
ครูสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ